แม่หมูตอบแรงชาวเน็ตหลังโผล่สอนมีความสุขรึยังคะ จากกรณีพระเอกชื่อดังนายณภัทรออกมาแถลงกรณีถอยความสัมพันธ์กับนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนก หลังมีกระแสข่าวลือรักร้าวออกมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วท่ามกลางการคาดการณ์สาเหตุของปัญหาที่อาจจะเกิดจากคุณแม่ของฝ่ายชาย นั่นก็คือแม่หมูพิมพ์ผกา นายณภัทรได้เปิดใจว่าขอบคุณทุกกำลังใจและอยากให้ทุกคนฟังจากปากตน เพราะหลายคนได้รับผลกระทบทั้งครอบครัวตัวเองและครอบครัวของใบเฟิร์นด้วย จึงอยากออกมาชี้แจงว่าจากสิ่งที่เป็นกระแสข่าว ตนและใบเฟิร์นได้ทำความเข้าใจและทบทวน ก่อนถอยมาเป็นเพื่อนกัน ซึ่งเป็นอะไรที่น่ารัก เราไม่ได้โกรธเกลียดกัน แต่มีความหวังดี ความจริงใจที่มอบให้กัน ก่อนตัดสินใจถอยมาเป็นเพื่อนกัน หลังจากนายณภัทรออกมาแถลงข่าวช่วงบ่ายวันนี้ ปรากฏว่ามีชาวเน็ตส่วนหนึ่งเข้าไปแสดงความคิดเห็นในอินสตาแกรมของแม่หมูพิมพ์ผกา โดยความเห็นหนึ่งบอกว่า มีความสุขรึยังคะที่ได้เห็นทั้งสองคนเลิกกัน แม่เองก็ต้องคิดดูด้วยนะ เพราะว่าส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะแม่ ตอนแรกรักและเอ็นดูใบมาก แต่พอเขาคบกันมาจริงๆมาเป็นแบบนี้คนเขาก็ดูออกนะ รักลูกก็ต้องปล่อยลูกมีชีวิตบ้าง เขาโตแล้ว เขาก็อยากมีครอบครัว อย่าให้ลูกอยู่แต่ในกรอบ แฮชแท็กถ้าไม่ใช่เพราะแม่เลยก็ไม่เชิงนะ แม่ทั้งที่เขาเพิ่งไปเที่ยวมีความสุขกันมาคิดหน่อยนะ ซึ่งในเวลาต่อมาหมูพิมพกาก็ได้ตอบกลับคอมเมนต์ดังกล่าวในอินสตาแกรมว่า อย่ารู้ดี รอแม่พูดบ้าง ทำให้ชาวเน็ตต่างจับตากันอีกครั้ง รอแม่หมูออกมาชี้แจงถึงกรณีที่เกิดขึ้น งานนี้ก็ปูเสือรอแม่หมูออกมาชี้แจงให้หายสงสัยเลยค่ะ แต่ตอนนี้ชาวเน็ตใจเย็นๆก่อนนะ อย่าเพิ่งโจมตีแม่หมูเลยค่ะ เชื่อว่าทุกคนเสียใจเท่ากัน ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ